สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำ Dynamic Cloud นะครับ ก็ Dynamic Cloud คืออะไร มันก็คือก้อนเมฆครับที่ว่าสามารถเคลื่อนที่ได้ ก็จะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ให้ไปที่ Workspace เสร็จแล้วกดเข้าไปครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Terrain เสร็จแล้วก็ไปกดเครื่องหมายบวกครับ แล้วก็ search คำว่า cloud C L O U นี่ตรงนี้ครับ กดคลิกเข้าไปเลย แล้วมันก็จะมีก้อนเมฆมาครับถ้าเกิดสังเกตดีๆครับ มันจะมีการเคลื่อนที่ด้วยครับ แล้วทีนี้ตรง property ของ cloud มันก็จะมี cover ก็คือ cover ครับ ถ้าเกิดเรายิ่งปรับสูง มันก็จะมีก้อนเมฆปกคลุมมากขึ้นครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าแสงครับ มันก็จะมีความแบบเหมือนแบบแสงมันก็จะน้อยลงนะครับ ก็สมจริงมากครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับประมาณเท่านี้ เสร็จแล้วก็ density คืออะไรก็คือเป็น ถ้าเกิดเราปรับสูงครับ มันก็จะก้อนเมฆครับ มันก็จะดูแบบทึบมาก แต่ว่าถ้าเกิดเราปรับต่ำๆแบบศูนย์เลยนี่ครับ มันก็คือจะหายไปเลย ก็ของผมเอาประมาณเท่านี้แล้วกัน แล้วมันก็จะมี color ครับ ถ้าเกิดเราลองคลิกเข้าไป มันก็จะมี color dialog ออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็สามารถมาเปลี่ยนสีได้ครับ จะเป็นสีอะไรก็ได้ อย่างเช่นสีแดง หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้ครับ หรือว่าจะเป็นสีเทาก็ได้ ถ้าเกิดเป็นสีเทาก็คือเหมือนเมฆฝนเลย นี่เป็นสีเทาประมาณนี้ คือเหมือนเมฆฝนมากครับ แต่ผมเอาเป็นสีขาวแล้วกัน ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ